สวัสดีค่ะเด็กๆ วิชาการงานอาชีพวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการปลูกพืชผักสวนครัวค่ะ เราไปเริ่มปลูกพืชผักสวนครัวกันเลยดีกว่าค่ะ
อันดับแรกเลยก็คือ 1. ช้อนปลูกใช้สำหรับขุดดินนะคะ 2. ส้อมพรวนค่ะ ใช้สำหรับพรวนดินรอบๆต้นพืช เพื่อให้ดินร่วนซุย 3. บัวรดน้ำใช้สำหรับรดน้ำพืชค่ะ น้ำที่ออกจากฝักบัวจะกระจายเป็นฝอยทำให้พืชได้รับน้ำอย่างทั่วถึงนะ 4. กระถางควรเลือกกระถางให้เหมาะสมกับพืชที่จะปลูกนะคะ 5. จอบใช้สำหรับขุดดินที่แข็งๆนะคะ 6. เสียม ใช้สำหรับขุดดินในที่แคบๆค่ะ การปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ เราก็จะต้องทำตามขั้นตอนค่ะ โดยเริ่มจากการตักดินใส่กระถางจนเกือบเต็ม ควรใช้ดินที่มีความร่วนซุยนะคะ จะระบายน้ำและอากาศได้ดี จากนั้นเราจะทำการโรยเมล็ดพืชผักสวนครัวลงไปในกระถางค่ะ แล้วกลบดินบางๆ รดน้ำให้ชุ่ม แต่อย่าให้แฉะจนเกินไปนะ จะทำให้ต้นพืชตายได้ค่ะ ควรรดน้ำเนี่ยเช้าเย็นอย่างสม่ำเสมอ เมื่อพืชมีอายุได้ 2-3 สัปดาห์นะคะ ให้ทำการใส่ปุ๋ยค่ะ เพื่อเพิ่มแร่ธาตุในดิน จะทำให้พืชเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น จากนั้นให้ทำการพรวนดินรอบๆนะคะ
เป็นไงกันบ้างคะวิธีการปลูกพืชผักสวนครัวของเด็กๆไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ เด็กๆก็เลือกปลูกพืชผักสวนครัวมา1ชนิดค่ะ เสร็จแล้วนะคะเด็กๆถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปในระหว่างที่นักเรียนเนี่ยกำลังทำการปลูกพืชผักสวนครัวของตนเองนะคะ จากนั้นเนี่ยก็ส่งในอัลบั้มส่งงานของตัวเอง ในกลุ่มของตัวเองให้เรียบร้อยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ